รู้ว่าฉันมีเธอที่เข้าใจกันเสมอใช่ไหม
พร้อมไหมเดี๋ยวนิดนึงนิดนึงขยับกล้อง
ช่วงนี้มาที่กองละครสื่อรักสัมผัสหัวใจซีซั่น2 เรื่องนี้แม่หนูและพี่ต้นชลลัมพีเขาเตรียมส่งไม้เด็ดมากระชากใจแฟนๆกันอีกครั้ง เพราะนอกจาก 3 พระเอกในภาคแรก เกรทวรินทร์หลุยส์สกอต และหนุ่มเพชรธกฤษ5นางเอกเข้ามากันแบบเต็ม steam แถมภาคนี้สาววาวานิชารี ได้ประกบพระเอกรุ่นใหม่มาแรง ที่แฟนๆกำลังกรี๊ดสลบหม่อมหลวงชัชวี เพื่อนซี้คุณชายรณพีใน สุภาพบุรุษจุฑาเทพ หนุ่มท็อปจรน ส่วนสาวแคทรินยา ได้ประกบพระเอกฟิล์มรัฐภูมิ ที่มาสวมบทเป็นหนุ่มเกาหลีคนดัง ปาร์คจุนจี ตามออเดอร์ของคุณแฟนๆค่ะ แม่พร้อมหน้าพร้อมตามมากันเต็มแน่นจอสักขนาดนี้ จะวุ่นวายกันขนาดไหนคะเนี่ย
คือพลังที่ยิ่งใหญ่
วันนี้ไปเดี๋ยวเราลุยยาวแล้วครับ แล้วก็ เนื่องด้วยเวลาจำกัดพอสมควรเดี๋ยวเราต้องอาจจะต้องแบ่งเป็น2ทีมถ่ายนะครับบทมาพอสมควรแล้วน่าจะแบ่งกองถ่ายได้ครับเรื่องที่แล้วมันเคยแบ่ง3กองด้วยครับแบ่ง3กองถ่ายคุณแม่ยังต้องมาช่วยกำกับด้วย อยู่ช่วงหนึ่งเลยเพราะมันไม่ทันจริงๆแต่ว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเพราะว่าตัวละครเราเยอะแล้วมันจะแบ่งเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปได้อยู่แล้วครับ อีกคนคือท็อปจรนครับหายากมากคือพยายามหา พระเอกใหม่ พอสมควรนะครับใช้เวลาอยู่ 4-5 เดือนแล้วมันยังหาไม่ได้ทางพี่สมรักก็เลยโทรมาคุยกันแล้วก็ปรึกษากันว่าน่าจะเป็นท็อปจรนไหมผมก็ น่าสนใจเพราะอย่างน้อยก็ ตัวละครตัวนี้มี character คล้ายๆคล้ายๆท็อปจรนแต่ว่าจะมีความ ไม่เหมือนท็อปจรนบางอย่างซึ่งท็อปเนี่ยเขาจะเป็นคนนิสัยดีน่ารักเรียบร้อยแต่ตัวนี้จะเป็นคนกวนมากก็เลยคุยกันว่าก็ดีเหมือนกันจะได้พลิก character น้องเขาแล้วเขาเล่นเรื่องที่2แล้วพลิก character เขาจะได้เหมือนกับเปิดใจแล้วก็จะได้เล่นได้หลายๆ character หลังจากนี้ไปอีกนะครับ
แล้วทำไมไม่บอกฉันสักคำปล่อยให้ฉันนั่งอ่านหนังสือให้เธอฟังเนี่ยนะ
ปาร์คจุนจีจริงๆผมมองฟิล์มตั้งแต่แรกอยู่แล้วพอเห็นปาร์คจุนจีผมก็นึกถึงฟิล์มคนแรกเลยตัวฟิล์มเขาเองเนี่ยเคยร่วมงานกันมาแล้วเขา เป็นนักแสดงคุณภาพคนหนึ่งอยู่แล้วไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเขาตีความทะลุตีความบทดีอยู่แล้วครับไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะเขาทำการบ้านมาดีมากอยู่แล้วก็ไม่หนักใจตัวนี้ครับ
เรื่องสองพระเอกใหม่แถม acting การแสดงผู้จัดต้นก็คงหายห่วง แต่ที่ดูจะทำให้ทีมงานต้องปวดแก้มเพราะฮากันได้ทั้งกองถ่าย ก็ต้องเป็นความซนของสามพระเอกหนุ่มต่างเชื้อชาติ ในละครที่ต้องมาเข้าฉากด้วยกันนี่แหละค่ะ เห็นว่าแสบสนซ่าขี้เล่นไม่แพ้กันเลยสักนิด
ครับ
ครับ
ก็ความจริงแล้วผมก็เจอฟิล์มบ่อยฮะในช่วงนั้นช่วงหนึ่งนะฮะตอนที่อยู่ที่ RS นะฮะแต่ตอนนี้ก็ มาเจอในโอ้ตั้งครั้งสุดท้ายเจอเมื่อไหร่นานแล้ว
แต่ว่าทุกงานที่พี่เล่นคอนเสิร์ตผมก็ไปอยู่หลังเวที
ครับ ใช่หลังเวทีใช่ผมไปเจอถูก
แฟนคลับ
แล้ว
แต่ว่านี่ครั้งแรกไหมครั้งแรก
ทุกงานที่พี่เล่นคอนเสิร์ตผมก็ไปอยู่ตรงคนดูนะ
ไปต้องไปคนดู รู้สึกไงกับเกรซฮะ
ก็สนุกครับทุกคนเลยมันดีฮ่าฮ่าดี
อันนั้น รั่วๆหน่อย
เออ
ไม่มีค่อยมีสาระ
แล้ววันนี้ <laughs> แกด้วยนั่นแหละเป็นฉากที่แบบว่าเราต้องปะทะคารมกับเขาเลยเราสองคนอ่ะร่วมมือกันดูแบ่งสีแบ่งสี
ใช่ ใช่ร่วมมือกันเรา ใช่ใช่
แล้วฮาด้วยคือว่าพูดเกาหลีคนหนึ่ง
ได้พูดจีนคนหนึ่ง
อังกฤษคนหนึ่งพูดจีนคนหนึ่งอ๋อทุกคำ ชิลึงมุชิลึงขังสุนกับออกสอบ
ว่าออกสอบ
ตัวต้น
ความรัก
ยาว อ๋อข้อนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไอ้นั่น
กลับไปนู่น
Get out get out
นาดูคันชิลึง นาโด
นาโดนี้นะ
นาดูเลย
ผมไม่เพราะว่า
ตึ้งคือไอ้
ไม่ใช่เหรอ
คือเลย นี่
สลับกันมั่วตัวเลย นี่คือเกาหลีไทยครับฝรั่งไทยครับ
จีนไทยจีนไทยเป็นจีนแบบเข้มๆตักแดดตักแดดเลย
ใช่ครับ จีน outdoor ครับบูก็มีใช่ครับ
หน่อยวันนี้จริงๆเป็นฉากเดียวกันนะ
ฉากเราเหรอ
เป็นฉากเดียวกันจริงเป็นฉาก
เพิ่งรู้นะ ก็สำหรับบูนี่ก็โอเคนะครับอันนี้เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย
เป็นฉากหนึ่งที่เป็นฉากแอคชั่นแบบ comedy ครับก็ลองดูกัน
แล้วเป็นไงบู
มันครับมันสนุกดีครับ ก็ล้มด้วยเมื่อกี้
ยังเจ็บทางเทคนิคนิดหน่อย
กับหลังนิดนึง
ส่วนพระเอกฟิล์มเรื่องนี้ก็มีปัญหาหนักอกหนักใจกับเขาอยู่เหมือนกันค่ะก็เรื่องการจัดแน่นจัดเต็มเสื้อผ้าของซุปตาเกาหลีที่ต้องถ่ายทำกันตอนหน้าร้อนนี่แหละค่ะ
ดูเยอะดีอะครับ <laughs> เสื้อผ้านี่แน่นมากร้อนมากอะไรอย่างเงี้ยครับ พ็อปแม่งเยอะเกิน หนาวอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย ในป่ามันยังไม่ถอดเลย
เพื่อความหล่อ
เดี๋ยวของพี่เอ็มมีสูตรนะ
เดี๋ยว รอดู
รอดูคุกคนสู่สามชิ้น เดี๋ยวก่อนยังไม่มา
เดี๋ยวรอแต่งตัวก่อน
ละครจริงๆละครคือละคร
เหมาะสมกับ
อันนี้ไปเดินแฟชั่น ในป่าหนูไปเดินแฟชั่นนะฮะแต่งตัว
สบาย
เข้าใจปะ
ดูความร้อนครับ เราต้องมี เป็นจันดารากันนิดนึง
แล้วอย่าให้
ร้อนมาก
เรื่องเสื้อผ้าก็ทำเอาเหงื่อตกแล้วแต่ที่ทำให้พี่ฟิล์มถึงกับมึนและต้องเตรียมรับมือยิ่งกว่าก็เป็นความโก๊ะของนางเอกแคทนี่แหละค่ะที่ผิดคิวตลอดตลอดแฟนๆคอยจับผิดห้ามกระพริบตาทุกฉากกันได้เลยว่าพี่ฟิล์มจะต้องเก๊กหน้าตายฝืนเล่นต่อหลังจากถูกสาวแคทเล่นงานขนาดไหน
มึนหัวเลยอะ โดนต่อยครับ โดนต่อยปากครับมึนหัวเลย เข้าตรงกรามเกือบสลบแบบเมื่อกี้ เวียงมัดมาก โอ้โหมึนเลย โดนเย็บเข้าไป ครับเนี่ยผมต้องไปพักก่อนแล้วครับเพราะผมแบบมึนหัวมากตอนนี้เพราะว่าฉากที่บัวโจรเมื่อสักครู่นี้ พระเอกชนะนะครับแต่ไปโดนนางเอกต่อยปากแทน เพราะท่าเป็นแบบนี้ครับ
ไม่ได้ตั้งใจ
วิ่งกันอย่างนี้ครับ นี่ก็ไม่รู้จะสะบัดมือรู้จะสะบัดมือขวาไปไหนนะฮะสะบัดมาครับ เข้ามานี่ครับ ปลายคางครับมึนมากยังปวด เธอคงวิ่งแบบอย่างเงี้ยครับ
แต่เขาบอกว่ากำตอนสนอง
โอ้โหไม่รู้จะวิ่งอะไรขนาดนั้น
เป็นการเอาคืนเบาๆอ่ะเบาๆนะเมื่อกี้ทำน้องเลือดออก
โอ้โห โอ้โหถือกระเป๋าถ้าจะเล่าก็ทั้งเรื่องอะ ตั้งแต่เริ่มมานะครับความซุ่มซ่ามของแคทนี่คือวันก่อนวิ่งจะมาหาจุนจี ถือกระเป๋าใบใหญ่ขนาดนี้ ที่สุดปากครับถือกระเป๋าใบใหญ่ขนาดนี้ จุนจีวิ่งมาอย่างนี้ ฟาดเข้าผม ไม่รู้จะเธอจะเหวี่ยงอะไรขนาดนั้นจุนจี้แล้วมันเหวี่ยงบุบวับบุบวับผมก็แบบว่า ปุ๊กก็ เป็นไรต้องฝืนเล่น โอ้โห เธอนี่สุดๆจริงๆ
แล้วก็แต่ละซีก็น่าจะเพิ่มตัวละครมากขึ้นเข้าไปอีก
ปกติเป็น8คนนะครับอันนี้ก็มาเป็น10คนเลยครับ
แล้วเราจะยังมีตัวละครเก่าๆที่คนดูอาจจะคิดว่าจบภาคแรกแล้วหายไปแล้วภาค2จะเซอร์ไพรส์จะมีขึ้นมาแน่นอน
ยังกลับมา
ยังอยู่
ความสนุกยังมีอีกเยอะค่ะสำหรับละครสื่อรักสัมผัสหัวใจซีซั่น2ช่วงนี้ก็ดูเบื้องหลังให้หายคิดถึงไปพลางๆก่อนเพราะก็ดูเบื้องหลังให้หายคิดถึงไปพลางๆก่อนเพราะเพิ่งจะถ่ายทำไปได้แค่ 50% เท่านั้นคงต้องอดใจรอกันอีกนิดนะคะ ส่วนช่วงหน้าไม่ต้องรอนานค่ะ
พิเศษรู้ไหมไม่ว่า